ห้า วิธีการดูแลผิวสวยด้วยสมุนไพรว่านหางจระเข้ สวัสดีครับ ว่านหางจระเข้นั้นได้รับความนิยมในการใช้ดูแลผิวของคนไทยอย่างช้านาน โดยเฉพาะคุณสาวๆ และวันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับประโยชน์ของว่านหางจระเข้แบบลึกซึ้งมากยิ่งขึ้น ว่าใช้ยังไงถึงได้รับประโยชน์และผิวสวยได้แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ วิธีการใช้ครับไม่ยุ่งยาก เพียงแค่คุณใช้ว่านหางจระเข้นำไปแช่น้ำเย็น ตัดหัวตัดท้ายออก ปล่อยน้ำยางสีเหลืองไหลออกมา หลังจากนั้นให้ผ่าครึ่งนำมาขยี้ คุณก็ได้เจลว่านหางจระเข้ไว้ใช้แล้วครับ ประโยชน์ของการใช้เจลว่านหางจระเข้อย่างต่อเนื่องตอนเย็นเป็นเวลา เจ็ด วัน หนึ่ง มีส่วนช่วยให้แผลหรืออาการอักเสบของผิวหนังนั้นหายอักเสบได้ ถ้าหากคุณมีปัญหาเกี่ยวกับอาการอักเสบและบาดเจ็บของแผลบนผิวหนัง คุณสามารถใช้ว่านหางจระเข้ได้นะครับ สอง ครับ มีส่วนช่วยลดความมันบนผิวหน้า ถ้าหากคุณมีปัญหาเรื่องผิวหน้ามันและหมองคล้ำ ขอแนะนำใช้ว่านหางจระเข้เป็นประจำนะครับ สามารถช่วยลดความมันได้ สาม ครับ มีส่วนช่วยในการกำจัดจุดด่างดำบริเวณผิวหน้า ถ้าหากคุณมีปัญหาเรื่องผิวหน้าหมองคล้ำจุดด่างดำเยอะ ใช้เจลว่านหางจระเข้พอกหน้าวันละ สิบห้า นาทีครับ ตอนช่วงเย็น ล้างออกด้วยน้ำสะอาด เพียงเท่านี้ก็ช่วยได้เป็นอย่างดีครับ สี่ มีส่วนช่วยชะลอวัย ช่วยให้ผิวชุ่มชื้นมากยิ่งขึ้น คุณเองก็อยากมีผิวเด็กใช่ไหมครับ วันนี้เราแนะนำเลยเพียงแค่พอกหน้าวันละ สิบห้า นาทีครับ แล้วล้างออกด้วยน้ำสะอาด จะทำให้ผิวหน้าของคุณนั้นนุ่มเนียนเด้ง กระจ่างใสมากยิ่งขึ้นด้วยว่านหางจระเข้ ห้า แก้ไขปัญหาเรื่องสิว ผิวหน้าอักเสบ หรือปัญหารอยผื่น ฝ้า การกำจัดปัญหาและรักษาอาการเหล่านี้มีหลายวิธีครับ และอีกวิธีหนึ่งที่ใช้ได้ผลดีเป็นอย่างมาก นั่นก็คือการใช้เจลว่านหางจระเข้ในการพอกหน้า และดูแลผิวเป็นประจำ มันจะมีส่วนช่วยลดอาการอักเสบ ดูแลผิว ฟื้นฟูผิว และบำรุงผิวไปพร้อมๆกันครับ เป็นอย่างไรกันบ้างกับ ห้า ประโยชน์และเคล็ดลับดีๆในครั้งนี้ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ สำหรับวิดีโอคลิปนี้ขอบคุณมากครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ ในวิดีโอคลิปต่อไปครับ
ผู้สนับสนุนรายการ ไงครับทุกคน เปิดตัวความอร่อยกับขนมทาโกยากิ by ณเดชน์เสิร์ฟความอร่อยแบบยั่วๆจ้า เมนูและไส้ทาโกยากิครับ สนใจความอร่อยเพื่อจัดจำหน่ายหรือออกงาน สามารถโทรติดต่อหรือ add ไลน์ได้เลยนะครับ